คุณผู้ชมคะอีกหนึ่งมหกรรมที่เกิดขึ้นในพื้นที่จังหวัดพิษณุโลกถือว่าเป็นมหกรรมใหญ่นะคะกับมหกรรมแก้หนี้สร้างวิถีแห่งความเป็นธรรมส่วนภูมิภาคเดินหน้าแก้ปัญหาหนี้สินทั้งระบบให้กับประชาชนทุกกลุ่มตามนโยบายของรัฐบาลค่ะ มหกรรมไกล่เกลี่ยแก้ปัญหาหนี้สินครัวเรือนแล้วก็ยุติธรรมพบประชาชนครั้งที่สองจัดขึ้นในระหว่างวันที่ เจ็ดถึงแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ศูนย์แสดงนิทรรศการและจัดการประชุมสมเด็จพระนเรศวรมหาราชจังหวัดพิษณุโลกเพื่อเดินหน้าแก้ปัญหาหนี้สินทั้งระบบให้กับประชาชนทุกกลุ่มตามนโยบายของรัฐบาลโดยมีการบูรณาการกับภาคีเครือข่ายสถาบันการเงินจำนวน สิบสอง สถาบันในการแก้ไขปัญหาหนี้ให้เป็นไปอย่างยั่งยืนและไม่กลับมาเป็นหนี้ซ้ำอีกนะคะโดยเร่งดำเนินการลดภาระให้กับพี่น้องเกษตรกรด้วยการพักหนี้เกษตรกรตามเงื่อนไขและคุณสมบัติที่เหมาะสมมาตรการช่วยเหลือการประคองภาระหนี้สินและต้นทุนทางการเงินสำหรับภาคประชาชนที่ครอบคลุมนะคะผู้ประกอบการวิสาหกิจชุมชนขนาดกลางขนาดย่อมหรือว่า เอส เอ็ม อี ค่ะ
ทั้งนี้นะคะ นางสาวเอมออนเสียงใหญ่อธิบดีกรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพก็ได้กล่าวว่า ที่ผ่านมาได้รับผลตอบรับที่ดีมากค่ะ มีลูกหนี้ขอไกล่เกลี่ยข้อพิพาทจำนวน เจ็ดร้อยยี่สิบเอ็ด ราย ไกล่เกลี่ยสำเร็จจำนวน เจ็ดร้อยสอง รายค่ะ รวมทุนทรัพย์ หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด ล้านบาท คิดเป็นร้อยละ เก้าสิบเจ็ดจุดสามหก ลดค่าใช้จ่ายประชาชนได้จำนวน ห้าสิบสอง ล้านบาท และปลดผู้ค้ำประกันกองทุนให้กู้ยืมเงินเพื่อการศึกษาหรือกยศ จำนวน ห้าร้อยแปดสิบสอง รายค่ะ แต่ก็ยังเชื่อว่ายังมีลูกหนี้อีกจำนวนมากที่ยังมาไม่หมด ซึ่งในตอนนี้มีคนลงทะเบียนประมาณ สองพันห้าร้อย คนค่ะ โดยทั่วประเทศมีลูกหนี้นับแสนรายที่เข้ามาไกล่เกลี่ยแล้วค่ะ ส่วนใหญ่สำเร็จแล้วกว่าร้อยละ เก้าสิบ ขึ้นไปค่ะ